ผมขอเริ่มต้นกันที่เหตุการณ์ชายหญิงคู่หนึ่งเขาทะเลาะกัน ฝ่ายชายก็ตามไปหาฝ่ายหญิงถึงโรงเรียน เพราะว่าฝ่ายหญิงเขาเป็นคุณครู ทีนี้คุณผู้ชมไม่รู้นึกอะไร ปีนขึ้นไปบนอาคารเรียนนะฮะเกลี้ยกล่อมกันนานหลักชั่วโมงก่อนจะลงมาเนี่ยขอดื่มโซจูอีกด้วยนะครับ
มีปัญหาอะไรที่ขึ้นไปเนี่ย ลงมาเหอะมืดแล้ว ข้างบนยุงมันเยอะลงมา ลงมาเร็ว
โอ้โหไปอยู่บนยอดตึกอะ
แล้วสูงนะเนี่ย
สูงเกือบ10 เมตรจ้อยคือตกลงมาแขนขาหักแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมสูงมากเลยนะครับเจ้าหน้าที่บางส่วนต้องปีนไปบนหลังคาตึกข้างๆที่มันเตี้ยกว่าแล้วก็ตะโกนคุยกับเขาแบบนี้ข้างล่างก็จะมีตำรวจด้วยนะครับสภ.บ้านบึงครับที่ชลบุรีครับต้องมาช่วยกันเจรจาเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้เพราะกลัวว่าเขาจะกระโดดตุ๊บลงมาคุ้มคลั่งอ่ะปีนขึ้นไปได้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ยโรงเรียนบ้านบึงมะนูนนะฮะที่อำเภอบ้านบึงชลบุรีเห็นบอกเป็นทหารด้วยอยู่ที่สังกัดศูนย์ฝึกทหารแห่งใหม่ที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ต้องการคุยกับแฟนสาวคือแฟนสาวเป็นคุณครูอยู่ที่นี่ตำรวจก็เลยอ้าวอยากคุยกับแฟนเอาแฟนมาคุยด้วยหน่อยสิ คิดว่าเขาจะลงมาคุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้ฟ้าสว่างนี่ฟ้ามืดแล้วอะ
ค่ะ
ยังไม่ยอมลงนะครับสุดท้ายต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการเจรจาเข้ามาพูดคุยนะครับท่าทีเขาก็อ่อนลงแต่เขาบอกผมขอโซจู2 ขวด ผมอยากดื่มโซจู
คืออยู่บนหลังคาแล้วจะดื่มโซจูด้วย
ไม่รู้แหละอารมณ์มันได้หรือยังไงขอโซจู2 ขวดแล้วก็ดื่มหมดไป1 ขวด
ค่ะ
แล้วก็ยอมลงมานะครับ นี่ดู นี่จังหวะนี้ ต้องค่อยๆกันจับค่อยๆกันจูงค่อยๆกันพาลงมาเพราะกลัวว่าจะล่วงตุ๊บนะฮะ กี่ชั่วโมงรู้ไหมเกลี้ยกล่อมเนี่ย
นานเท่าไหร่คะ
5 ชั่วโมง
โอ้โฮ
วุ่นวายกันไปหมดเลยนะครับ5 ชั่วโมงช่วยผู้ชายคนนี้อ้าวปลอดภัยก็ดีแล้วมาคุยกันหน่อยสิเขาเป็นอะไร
อืม
คุยกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องฮะต้องคุยกับแม่เขาคุณแม่บอกว่า
ค่ะ
อืม
ลูกชายเป็นผู้ป่วยจิตเวช
หลักๆนี่เขาเครียดเรื่องไหนไหม
ลูกชายต้องกินยาเป็นประจำทุกวันเนี่ยแฟนของลูกชายก็ส่งไลน์มาบอกว่าแม่ลูกแม่ปีนอยู่บนหลังคาโรงเรียนด้วยความตกใจนะฮะก็รีบมาหา
โดนแยก โดน ครอบครัวเหรอครอบครัวฝ่ายหญิงอะเหรอ ครับ ปกติเขารับราชการอยู่ที่ไหนแม่
เห็นบอกว่ามีการพูดคุยกับแฟนสาวแล้วก็มีปากเสียงกัน
แถวสัตหีบ แล้วคุณแม่เดินทางมาจากไหนครับเนี่ย
ก็เลยต้องขอความช่วยเหลือจากทุกคนเข้ามาช่วยผู้ชายคนนี้ครับ
ทำไมถึงทราบครับแม่ ทาง
เขากินยารักษาอยู่
อ่า
ตอนนี้ถ้าพรุ่งนี้หมอก็นัด
ไหนแม่
เครียดเรื่องความรักโดนแยกพาลูกเขาเป็นหนี้
อ๋อ
แม่ก็เลยไม่ให้
อืม
อยู่ด้วยกันพาลูกสาวเขาเป็นหนี้เยอะ
อืม มันเขามีพฤติกรรมเล่นการพนันออนไลน์ไหมหรือยังไง
ก็มีค่ะ
ครับ
มาจากการพนัน
เนี่ยคนเป็นแม่เห็นว่าลูกปลอดภัยก็โล่งอกโล่งใจนะครับ กอดกันแบบนี้เลยนะครับ
อืม
คือจะมีคนที่มาช่วยทั้งพี่ๆตำรวจพี่ๆกู้ภัยก็มาปลอบกอดใจเขา คือปลอบใจเขาเนื่องจากว่าเขาเป็นผู้ป่วยไงหลังจากนี้คุณแม่ก็จะพาไปรักษาไปบำบัดให้หายขาดด้วยเพราะกลัวว่าถ้าปล่อยให้อยู่แบบนี้เขาจะมาทำแบบนี้เมื่อไหร่ก็ไม่มีใครรู้
ค่ะ ด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะคะต้องช่วยกันดูแล
ครับ